สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องมือนะครับ ช่วงเครื่องมือนะ ก็เห็นกันแล้วนะครับจากรูป display นะครับ ก็จะเป็นไขควง ไม่ใช่ไขควงสิ ดอกไขควงของ VESSEL นะครับ อ่า เป็นดอกไขควงของ VESSEL นะ อ่า เรามาดูกัน ตัวรหัสก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เวลาซื้อก็ดูกันดีๆนะครับ นี่ตัวรหัสเขา VESSEL นะครับ เป็นไขควงคุณภาพจากญี่ปุ่นนะครับ นี่จะเห็นได้ว่า Made in Japan นะครับ คือในบรรดาเครื่องมือช่างที่เป็นไขควงนะครับ ที่ดังๆเนี่ยจะมีเวล่าหรือวีล่านะครับ แล้วก็ VESSEL แล้วก็ พี บี Swiss นะครับ แล้วก็จะมี วี ห้า นะครับ มี วี ห้า อ่า แล้วก็มีพวก อ่า เล็กๆ ย่อยๆไปอีกนะครับ ผมก็ให้นึกตอนนี้นึกไม่ออก ห้าเสร็จก็พอใช้ได้นะครับ อืมอืมอืมก็จะมีประมาณนี้ อ่า จะมีแบรนด์ที่ดูลองๆไปอีก อีกหลายแบรนด์นะครับ อ่า แต่ผมเอา VESSEL มาให้ดูวันนี้นะครับ เพราะว่าหาซื้อง่ายนะครับ แล้วก็ราคาก็พอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็แพงอยู่นะ อันนี้ดอกหนึ่งประมาณ สี่ร้อย ได้นะครับ ประมาณ สี่ร้อย นะ เอาเรื่องนะครับ แค่ดอกเปล่าๆนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ทั้งด้ามนะครับ ถ้าใครแบบงบไม่เยอะจริงนะครับ ผมแนะนำเลย ซื้อเป็นด้ามดีกว่านะครับ เออ เป็นด้าม เออ อ่ะ มาดู ตัวนี้นะครับ ผมซื้อเทคโนโลยีเขานะครับ อ่ะ ผมบอกก่อนอย่าง VESSEL เนี่ยจะมีเทคโนโลยีจิ๊บของเขานะครับ อ่า แต่เป็นเวล่าจะเป็น laser tip นะครับ ถ้าเป็น V เอ้ย ถ้าเป็น อ่า เออ ถ้าเป็น วี ห้า อย่างเงี้ย ก็จะเป็นพวกแนว slim นะครับ ไฟฟ้างานไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็น พี บี Swiss เนี่ย อ่า คือสี่แฉกเขาก็ดีนะครับ แต่ว่าไขควงแบนเขาจะเด่นนะครับ อ่า ประมาณนี้ เราดูของ VESSEL ดีกว่านะครับ อืม เนี่ย หัวเขาจะเป็นอย่างเงี้ย คือถ้า ถ้าใครซื้อรุ่น non slip อะ ไปดูรีวิวได้นะ ผมรีวิว non slip ไปแล้ว เป็นด้ามออกฟ้าฟ้าเขียวๆอะนะครับ อ่า ตัวนั้นแหละจะ จะเป็นหัวแบบนี้เลย เป็นเทคโนโลยีเด็ดของเขานะครับ ของ VESSEL นะ หัวแบบนี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้มันจะดีตรงว่า มันรองรับพวก Impact Driver พวกแรงกระแทกแรงตอกนะครับ อ่า ตัวนี้มันจะแข็งกว่าพิเศษเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเขาจะไขพวกหัวเยินๆแบบนี้นะครับ เนี่ยได้นะครับ เนี่ยหัวลูดๆเยินๆนะครับ อ่า แล้วก็สามารถใช้ Impact หรือว่าใช้ อ่า ด้ามตอกตอกได้นะครับ อืม ว่าเป็นข้อดีของเขานะ เออ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนะครับ ก็คือเป็น พี เอช นะครับ ก็คือใช้บ่อยนะ นี่เขาก็จะบอกเลยนี่ เห็นปะใส่ด้ามอย่างนี้ แล้วก็หรือว่าจะใส่ไขควงกระแทกสว่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดนะ แล้วก็ลดแสงสะท้อนนะครับ เห็นปะอ่าโอเค ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์ศูนย์อันนี้จะเป็น หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ก็ตัวเนี้ยตัวตัวเลขหนึ่งตัวเนี้ยน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งแล้วก็ตรงนี้มันมันต่างแค่ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์สามถ้าเบอร์สองก็จะเป็น พี เอส สองนะคิดว่าอย่างนั้น นะก็สไลด์ออกมา สี่ร้อยได้แค่นี้เหรอ ดอกหนึ่งดอกละนะ โอ้โห ซื้อครบก็เป็นพันนะครับ <laughs> อ่าตัวงานนะครับ จะเป็น โลหะ รมดำหรือสีดำไม่รู้อะน่าจะรมดำหรือสีดำไม่รู้เหมือนกันเว้ย แล้วก็สกรีนนะครับ สกรีน โอ้ สกรีนสวยเลย โอ้โห ดูดิ สกรีน VESSEL นะครับ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็เขาจะทำรูปไว้ว่าเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เลขหนึ่งนะ พี เอส หนึ่งนะ ว้าว แล้วก็ตัวด้ามได้สลักไหมเอ่ย ไม่ได้สลักแล้วนะครับ เขาสลักเลเซอร์ตรงนี้ไว้คือทำโลโก้ไว้แล้ว นะเลเซอร์หรือเปล่าไม่รู้อะสีอะ อืม ตัวตรงนี้ก็จะ เว้าลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูที่หัวครับ ดูที่หัวเลย โอ้โห นี่ เทคโนโลยีจิ๊บเขานะครับ ผมก็อยากได้อันนี้แหละนะ แล้วมันก็ตอกได้ด้วย เออ ผมก็กัดฟันซื้อไปเลยแล้วกัน เพราะยังไงถ้าเราไปซื้อดอกแยกนะครับ มันก็ต้องแพงอยู่แล้ว ถ้าเป็นดอกดอกแบบแบรนด์ดังๆอะนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบของวีล่านะครับ ก็จะได้เทคโนโลยีของ อ่า laser tip นะครับ ก็ต้องไปเลือกดอกนะครับ มันจะมีดอกที่ที่รองรับแรงตอกเหมือนกันแล้ว แต่ว่าเป็น laser tip นะครับ ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ นี่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมหาซื้อแล้ว มันไม่ครบเบอร์ ผมก็เลยแบบเออเอา VESSEL ดีกว่านะครับผมอยากได้ที่มันเป็นหน้าตาเหมือนกันนะครับ นี่เบอร์สาม เราดูเบอร์สาม นะครับเบอร์สาม นี่เบอร์สามก็จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ เห็นปะมันจะเป็นหยักๆอะครับ อืมจะทำให้แบบเกาะหัวน็อตได้ดีขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ มันจะแตกต่างนะครับ ไอของ ของบางบางรุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบนี้นะครับอ่ามาตรฐาน เจ เอส เนี่ยบางทีมันจะเป็นตัวเนี้ยมันจะยาวมันจะใหญ่นะครับ ถ้าจะเอามาสวมกับไขควงบางรุ่นอาจจะสวมและหลวมนะครับ บางทีใส่ไม่ได้ก็มีนะครับ ใส่บางรุ่นอาจจะใส่ไม่ได้ บางรุ่นอาจจะใส่แล้วหลวมนะครับ เพราะว่า อย่าง ดอกของมิวเนี่ย มันจะดอกดอกสั้นนะครับ คือดอกไขควงเนี่ย บางทีมันมันเป็นเหมือนหนึ่งทับสี่เท่ากันก็จริงนะครับ แต่ว่าความกระกระชับในการใส่ด้ามมันก็จะมันก็จะแตกต่างกัน มันมีมันมี ความ แตกต่างอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ผมถ้าใครเคยดูคลิป ไขควงเวล่าหรืออะไรอย่างนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ เอออ่ะนี่ อันเนี้ยเป็นของมิวเห็นปะมันจะมีมันจะมีท้ายที่เป็นท้ายตัวแบบ สั้นนะครับกับกับยาวนะ จริงๆอ่ะถ้าใส่ตัวนี้ได้ตัวนี้ก็จะใส่ได้นะครับ แต่ไม่รู้จะกระชับไหมอีกเรื่องนึงแล้วแต่ด้ามนะครับ หรือว่า ใส่ตัวนี้ได้อาจจะใส่ตัวนี้ได้เหมือนกันแต่ไม่กระชับมันมันแล้วแต่ครับ บางทีอาจจะใส่ได้แต่จับดอกไม่อยู่ก็มีนะครับ อืม ด้ามที่ผมจะเอามาใส่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น วีล่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะ ลองใส่ดู ว่า มันจะจับแน่นไหมนะ ชึบ นี่ล็อกละ อ๋อแน่นอยู่นะ แน่นครับ ไม่หลุด ไม่หลุด เห็นไหม แน่นนะครับ จับ คือที่ผมเอามาใส่เพราะว่าอะไร ผมอะไม่มีดอกยาวร้อยมิลนะครับ หรือ ตัวเนี้ยมันก็แค่ห้าสิบมิลนะครับ คือผมมีอยู่ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู มันใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะสั้น ถามว่าสั้น สั้นแล้วเป็นปัญหาไหมก็ก็เป็นปัญหานิดนึง ถ้าเราเจอซอกแคบๆที่แบบมันต้องใช้ความยาวมุดเข้าไปอ่ะ มันจะติดหัวตรงเนี้ยนะครับ หัว หัวล็อก ของเขาเนี่ยนะครับ อ่า ซึ่งต่อให้ด้ามมันยืดได้ มันก็จะไปติดหัวเนี้ยนะครับ อ่า นี่คือข้อเสียของไขควงแบบ ต่อด้ามหรือว่าเป็นแม่เหล็กนะครับ เออ คือ คือต่อให้เราอ่ะ จะยืดยังไงก็ตามอ่ะ มันจะติดหัวนี้ แต่เมื่อเรา สั่งหัวที่มันยาวขึ้น อย่างเช่น ร้อยมิล ร้อยห้าสิบมิล สองร้อยมิล ข้อดีคือ นี่ มันจะเข้าไป ที่แคบได้ ได้ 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 ได้ลึกอ่ะ เข้าไปได้ลึกๆอ่ะ เห็นปะ เห็นปะ เข้าไปได้ลึกได้ยาวนะครับ นี่คือมันจะทำให้เราพกไขควงแล้วเราจบงานได้โดยที่เราไม่ต้องพกด้ามไป หลายด้ามนะครับ บางที การพกไปหลายด้ามมันก็ <laughs> พลุงพลังนะครับ ผมไขควงผมมีเยอะมากนะ แบรนด์ดังๆ ไปดูได้ผมรีวิวไว้นะครับ แต่อันนี้ก็ เออ ผมว่ามันโอเคนะ อืม ใครอยากลองซื้อก็ซื้อมาใช้ดู จริงๆเขามีตัวที่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ หัวจิ๊บก็มีนะครับ เป็นหัวธรรมดาก็มีไม่ได้ ตัวตัวเนื้อคุณภาพงานไม่ได้รองรับ Impact ก็มีนะครับ ไม่ได้รองรับต่อก็มี แต่ถามว่าไปต่อกันไหมมันก็ได้ครับ แต่มันจะเยินไวนะพวกนู้นนะ อ่า ก็มีมันจะถูกกว่านี้เยอะ แบบสามร้อยได้ชุดหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้แต่อย่างเงี้ยได้ดอกเดียวนะครับ แต่ว่าผมผมเอาจบไงผมก็ซื้อไปเลย นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ